สบายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธ์ไทบ้านนอกเด้อครับตอนนี้เขาก็เดินทางนะครับตามเส้นทางเนาะ ก็จะฮอดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีสิบสาม สิบสี่แล้วนะครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ เส้นทางทางตรงครับพี่น้องนะครับก็จากออกจากสว่างมาก็ตรงดิ่งมาเลยนะครับพี่น้อง นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าฮอดใส่แล้วละนะครับแต่ว่าถึงปั๊มน้ำมันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ ให้กำลังใจนะครับในการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ก็น้องนะครับ ใบบุญครับนะครับ เป็นพาหนะในการเดินทางนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีในส่วนของ ทางพิอาชิตนะครับ บรรยากาศสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเหมาะในการเดินทางอยู่นะครับ ไม่มีฝนครับแล้วก็ ฝนไม่มีฝนนะครับแล้วก็แดดก็ไม่ร้อนจนเกินไปครับพอดีครึ้มๆนะครับ เพื่อนของเรานะครับก็เข้าห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โอ้ ทหารเลยทีเดียว เหมือนมากเลย เอฟ ซี บอกว่าทำไมลุงช่างตัดผมทรงนี้ อันนี้เพราะว่าเราจะไปงานที่จังหวัด
ไปเข้าห้องน้ำเอง
มา
อ๋อจะถือไว้ได้ไหมอ่ะ โอ้ยจะบ้าอะไรเนี่ย
สับเปลี่ยนเข้าห้องน้ำนะ
พ่อก็งงกับแกนี่อะไรเนี่ย
เปลี่ยนเข้าห้องน้ำ
โอ
อืม้ใส่หมวกทหารด้วยวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดู
ล็อกไงวะเนี่ย อืมนี่ล็อกงี้นะเว้ย ล็อกกงคุยหรืออะไร
งานนี้เราไว้ตรงนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีมอบอะไรให้กับ
อะไรวะเนี่ย
บ่าวมืดเนาะนะคะคุณตุ๊กกี้ โอ้โหเราเราเตรียมลุ้นดีใจด้วย
อันนี้คือมารอใครคะ
มารอบ่าวมืด
รอหน้าห้องน้ำกันเลยทีเดียว
อ๋อไม่ค่ะพอดีรถมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยคุณตุ๊กกี้ดูลุงช่างดิ
หน้าห้องน้ำลุงถึงกับตั้งกล้องรอเลยค่ะ
โอ้ ทหารเลยนะเนี่ยนึก ไม่ถ้าถ้าไม่รู้จักเอสเอ็มจะคิดว่าเป็นทหาร อ่าสมมติว่าเราไม่ได้รู้จักลุงช่างเนาะ
ค่ะ
ครับ
เออก็คงคิดว่าเป็นทหาร
ค่ะ
อืม
อืม
พร้อมรบเสมอ ลุย
มีเสียงอะไรไม่รู้เนี่ย
เอา
โอ
ลุงช่างรอ้จับกล้องถ่าย
โอ้แว่นตาก็ดูหล่อเท่มากเลยเอฟ
เรานึกว่า ว่าคนคุยกันนะคุยทำไมคุยง้องแงงง้องแง้งเหมือนคุยเรื่องเราเลย
ซี ดูนะคะโอ สุดยอด ดูนะ เอฟ ซี
กินข้าวหรือยังของคน
อ๋อ
อืม
มาด้วยกันป่ะเนี่ย
เขาเรียกว่าชมระยะเผาขนเลยทีเดียว
นั่นน่ะ มาดูดูลาดราวอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วนั่นไงโอ้โหรูปหน้ามาเลยรูปหน้ามา
ส่งข่าวนะเขาว่านะ
เจ้าของช่องตัวจริงมา
เลยดู
นั่นน่ะส่ง
นี่แอดมินช่องลุงโอมนะ
แอบแอบส่งข่าวนะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยลุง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 เขาเป็นอะไรน่ะ
ฮะ ไหน
อาการหนักแล้วเนี่ย
ประจำประจำ
อาการหนักแล้วเนี่ยนี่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 ไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหเป็นอะไรเนาะดีใจอะไรเนาะนี่
ประจำ อืมประจำประจำโลกเนี้ย เขาประจำโลกเนี้ย
ขอบคุณยูทูบเบอร์กิติมศักดิ์นะครับ
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
มุ่งหน้าขึ้นเหนือของแท้
เอ๊ะ
ขอบคุณที่ถ่ายคลิปให้นะครับ
ลุงลุงพันธุ์ทำไมสะพายกระเป๋าสองใบ
เออกระเป๋าฮะ
ทำไมสะพายกระเป๋าสองใบ
โอ้โอ้ก็เป็นอันนี้ก็
ไปแล้วไปแล้ว ลุงพันธุ์
ฮะ โอ้สงสัยเพื่อนจะฝากขนมเรานะเนี่ย
ลุงพันธุ์เร็วเร็วเร็ว โอ้ ลุงช่าง จะเหมาขนมวันนี้
โอ้โหครับผม โอ้อยากกินแบบขนมแบบเป็นฮูนะ
โอ้
กินไหมหนังกบ
โอ้เอาละนี่ก็เมารถมาแห้งแล้ว
โอ้
กินไหมหนังกบแห้ง
ฮะ
อ่าลุงช่างซื้อขนมแล้ว
โอ้โดนัท
ขขขขขขนมยังก็เพาะ
โดนัท
โอ้โหเรามา
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
นี่ไง มาแล้ว
โอ้
ไม่เขาดีไม่เขาดีตื่นเต้นตื่น เป่ามืดยังไม่รู้ยังไม่รู้ เป่ามืดยังไม่รู้
ก็ถึงปั๊มน้ำมันนะครับก็พักตามอัธยาศัยครับพี่น้อง ในช่วงระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับเพราะว่าอยู่ในระหว่างการเดินทาง
เอา อะไรไปรับกันในห้องน้ำเลยนะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วพี่โก
ทางลุงช่างนะครับก็ซื้อนะครับในส่วนของขนมครับ ครับ ครับ
โอ้ทั้งสี่บ่ลุงพลนะ
ครับ <laughs> ก็พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
ผมแวะบ่อยอยู่นะ
บิน กินแล้วก็จะบินได้นะลุงพันธุ์ระวังบินได้เด้อ
ครับ
เออ โอ้น่ากินมากเลยนุ่มนุ่ม อ่ะ อ่ะคุณแม่ก็โอ้โหยิ้มหวานเลยนะคุณแม่ อืม ค่ะ อันแน่โอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะพูดจากใจหรือเปล่าครับ
จากใจ
อุ้ย สงสัยเราจะได้กินบ้าบิ่นนะนี่
แม่แม่คะแม่บอกว่าอะไรนะลูก
เออ
เอ้ย
เถียงไหมเถียงไหม
ไม่เถียง
โอ้ไม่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 เถียงแล้วครับผมเพราะว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องจริงครับ
ไม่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 เถียงไม่เถียง เอ๊ะทำไมลิ้นรัวรัว
ครับขอบคุณครับผมโอ้สรุปก็
ค่ะ
ที่ซื้อให้นี่ซื้อให้เราทั้งหมดนะพี่น้องนะ
เอาจริงป่ะ
โอ
โอ้้อุดหนุนทุกร้านอุดหนุนทุกร้าน เออ
อ่ะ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  อ่ะนั่นนั่นนั่น
อุดหนุนทุกร้านมาเนี่ย
อ่ะแคบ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 หมูลำลำนี่นะ
ชิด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 
เอ
คนขายคนขายคนขายงามแล้วนี่
อ พี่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 ชิดพี่ชิดนี่ พี่ชิดพี่ชิดนี่ว้าย
แบบไหนดีคะ
เอา
อุดหนุนทุกร้านอุดหนุนทุกร้าน
ถือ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 
อะไรใส่ผงนัวอะไร
ถือถือ
เอาเอานี่ไหมอันเป็นตัวไหนตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
อร่อยแล้วอย่าลืมมาแวะ
เพชรไม่ได้แทน เหมือนของยี่โก้ป่ะเนี่ย
ว่า
เออ
อันนี้ติดมันป่ะ
อร่อย
นี่หมูกระจกค่ะ
หมูกระจก
ครับ
แอดชิดแอดชิด
เอาพ่อพ่อพ่อฝากหน่อยพ่อ
จ้อยิ้มจ้อ
เอาฝากฝากฝากนะพ่อเอาพ่อจับจับจับมีพ่อ
เนี่ย
ฝากฝาก
จับมัน
เออเออ
มือลื่น
ร้อยหนึ่ง
นี่มันแทบแบบนี้ว่ะโอ้ย อย่าลืมนะคะกลับอร่อยมาซื้อใหม่
ค่ะกลับแวะมาใหม่นะคะ
เออได้ยินหรือยัง
ใจสนใจเลยเนาะ
พี่ก็ขอเบอร์
สนใจรองเท้าถุงเท้า พ่อปืนพ่อปืนพ่อปืนพ่อเสื้อ เสื้อเสื้อซื้อตรงนี้เลยพ่อ
โอ้มีแล้ว
ขอ
อัน
จะไปใส่คอใหม่
อ่าคนคน
สีม่วงเหรอ
เอ่อพนักงานขายเพิ่นอยู่อยู่มั้ง
อยู่ข้างในจ้า
อ๋อ
เลยถ้าอยากดู
อ๋อ
สามร้อยนั่น
ค่ะคู่ยี่สิบเก้าบาทค่ะสี่คู่ร้อยค่ะ
ก็เป็นถุงเท้านะครับผม
ช่างมา
นะครับทางลุงช่างก็แวะซื้อถุงเท้าเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น
พ่อปืนเสื้อสีม่วง
ครับผมโอ้หนังอย่างดีเลยนะนี่เนาะไม่คือโป้งแนวไหลเดี๋ยวนี่นี่นี่พอหมดพอหมดพอหมดดูดูดูคุณลุงมันใส่นี่อุ้ยสุดประทับใจว้าว หายห่วงหายห่วง
ลุงช่าง
อืม
เหมือนเหมือนอะไรเลย
สวยสวยสวยให้ใส่ไหมใส่ไหม
ไม่มันจะเป็นหมวกไอ้
ครับผม
ตายันใส่สมัยก่อน
ครับ
เออ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพ่อ
ใช่ค่ะเอ้ย
โอ้ก็มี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 อันนั้นคล้าย ๆ กันอยู่นะนั่นนั่นมีมีอยู่ใต้ใต้ใต้คางอะคล้าย ๆ กันอยู่นะ
ช่างลอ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 ง
โอ้คุณลุงใส่อันใดก็หล่อเลยเนาะ
เออเอานี่
คุณลุงใส่อะไรก็หล่อนะท่าน
อันนี้เหมือน
โอ้
เหมือนพระ
ตังค์หมดแล้วนะ
ใบนี้ล่ะลุง
อ่ะอ่ะ
เออลุงลองไป
นี่ไป
ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับอยู่ที่ปั๊มนะครับ
ไม่เอาครับ
หมวกอ่ะ
นี่ก็ประมาณนี้นะคะบรรยากาศนะก่อนเดินทาง
มันมันไม่เข้าลุง
ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมาก
ไม่เห็น
เอาไหมเอาไหม
เห็นคนที่เขาออกทีวีบ่อยๆนะ ที่เขาใส่กัน
คาร์บอยนั่นแล้วคาร์บอยข้างบน ป่ะ
ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม